กตัญญูแปลว่าผู้รู้สึกถึงบุญคุณคนที่เขาทำแก่ตนคือผู้ระลึกรู้ว่าใครเคยทำดีเคยช่วยเหลือเกื้อกูลตนมาก็ยอมรับแล้วไม่ลืมบุญคุณของคนผู้นั้นรวมถึงผู้ที่รู้สึกถึงบุญคุณของสัตว์ด้วยบุญคุณของที่อยู่อาศัยบุญคุณของธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่ช่วยให้ตนได้รับความสะดวกสบายอยู่เย็นเป็นสุขตลอดมากตเวทีแปลว่าผู้ประกาศบุญคุณของผู้ทำอุปการะแก่ตนมาด้วยการทำอุปการะตอบแทนคือผู้ที่ประกาศยกย่องผู้ทำอุปการะแก่ตนต่อสาธารณชนไม่ปกปิดคุณความดีของผู้นั้นแม้เขาจะเป็นคนต้อยต่ำรวมหมายถึงผู้ที่สนองคุณของผู้มีบุญคุณแก่ตนเช่นเลี้ยงดูตอบแทนเชื่อฟังคำสอนดูแลรักษาไม่ทำลายเป็นต้นด้วยความสำนึกในบุญคุณกตัญญูกตเวทีจัดเป็นบุคคลที่หาได้ยากเพราะคนทั่วไปมักลืมบุญคุณคนอื่นง่ายถ้าคลิปนี้มีสาระดีก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะเจริญพร